สวัสดีค่ะ วันนี้อิงอรุณแคคตัสของเราค่ะ พามาพบกับโลบิเวียนี่ค่ะโลบิเวียอันนี้ดอกใหญ่มากเป็น10 เซนเลยนะคะนี่ หัวก็ใหญ่ๆสวยๆเลยไม้เมล็ดของเรานะคะ สีชมพูหวานๆกันเลยทีเดียว นี่นะคะ และตามมาด้วยสีขาวก็มีนี่ อันนี้โลบิเวียสีขาวดอกใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ ประมาณ8 เซนนะคะอันนี้8 เซนติเมตรแล้วก็ตามมาด้วยสีแดงทรงถ้วยนะคะ นี่นะคะสีแดงดอกมันจะเป็นเหมือน ถ้วยๆกลมๆหน่อยนะคะ แล้วก็สีชมพูไม้เมล็ดสีชมพูเยอะมากหวานแหวว แล้วก็สีชมพูนะคะ โอรสเหลือบๆนะคะ แล้วก็มีสีเหลืองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ดูน้อง นี่นะคะแล้วก็สีชมพูส้มนะคะ อมส้ม แล้วสีชมพู อันนี้จะเป็นไม้เมล็ดนะคะ อันนี้ไม้เมล็ดสวยๆ ก็เป็น สีชมพูเข้มๆนะคะ ก็สีแดง นี่สีแดงมี สวยๆนะคะอันนี้ก็สีชมพูเองนี่สวยมาก นี่นะคะ ก็สีส้ม อ่อนๆส้มเข้มๆนะคะ สีชมพูอีกเช่นเดียวกันเยอะมากสีชมพู วันนี้หวานๆกันเลยนี่สีชมพูนี้สวยมาก นี่เลย ดอกบานชื่นเลยสวยเห็นแล้วสดชื่น นี่นะคะนี่มีสีชมพูอีกเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นไม้เมล็ดเหมือนกันนะคะนี่นะคะออกดอกคู่ๆออกดอกดกๆเลยทีเดียวจุกๆกันไปเลยนะคะ สวยมากนี่ก็สีชมพู หวานๆสีแดง นะคะสีแดงก็จะมี ดอกที่สวยๆนะคะ นี่เลยนะคะ ดูนะคะดูความสวยของน้องนะคะนี่นะคะ นี่ค่ะ ลงมาขนนกขาวนะคะ นี่แล้วก็มาดูนี่เลย สีแดงค่ะ สีแดง แล้วก็ ดอกชินแดงนะคะ นี่ชินแดง ชินโชวะ สีแดงสวยๆนี่ แล้วมาดอกสีส้มๆนะคะอันนี้เมื่อวานนี้บานนะคะ ไปเลยทีเดียว ที่อิงอรุณแคคตัสของเรานะคะ ใครที่ สนใจทักถามได้นะคะ Facebook ชื่อเฟื่องฟ้าดวงอาจเป็นภาษาไทยนะ ภาษาไทยเท่านั้นนะคะ หรือ ใครที่ผ่านมาทางตลาดโรงเกลือนะคะ แวะมาเยี่ยมชมสวนของเราได้นะคะ แม่ค้าใจดีมากๆเลยค่ะ อยู่บ้านตลอดนะคะคนนี้ ใจดีสุดๆนะคะ ลดแลกแจกแถมนะคะ มาได้เลยนะคะหนึ่ง ที่ หมู่6นะคะหมู่บ้านเปรมกมลตำบลเมืองแผนอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะนี่น่ารักน่ารัก นี่ แม่ค้าน่ารักมากมาได้เลยนะคะ ใครสนใจก็ มาเยี่ยมชมกันได้ นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ